แปลก
หยุดอยู่ตรงนั้นเลย ลีออน
ๆเสียงโคตรน่ารักว่ะ
คงไม่อยากให้ฉันใช้เจ้านี่หรอก ใช่ไหม
เอาภาพนี้ดีกว่า กำลังเป๊ะ <laughs> เดี๋ยวพักเนื้อเรื่องก็เอานี้
ไม่ได้เจอกันตั้ง6 ปีเขาทักทายกันแบบนี้งั้นเหรอ
โอ้โห
เอดา
นายดูไม่แปลกใจเลยนะ น่ารักจัง
เอามาเลย
สู้กันในระยะประชิดแบบนี้ ใช้มีดน่าจะดีกว่านะ
เคลื่อนไหวได้ดีนี่ พริ้วไหวสุดๆ
ครั้งนี้คุณทำงานให้กับใครกันล่ะ
โหลีออน นายก็รู้ว่าฉันบอกไม่ได้